ตอนนี้ก็ ลงมาแล้วครับได้ครึ่งทาง รู้สึกว่าเหมือนฝนจะมานะฮะก็เลยต้องรีบลงหน่อย เพราะว่า มัน ก็ไกลพอสมควร ระยะทางขึ้นมาประมาณ700 เมตรครับ ก็ไม่เท่าไหร่ นะฮะ แต่ก็มีเหงื่อซึมเล็กๆน้อยๆครับ แต่ก็พอถึงข้างบนแล้วก็อากาศดีมาก เย็น ครับสบาย ช่วงนี้ก็ อากาศดีครับอากาศดี มันเพิ่งหมดฝนไป คิดว่าอาทิตย์หน้ากะว่าจะมาอีกและนี่ระหว่างทางที่เจอนะฮะ เป็นพวก ชู่ ขยะครับ ก็ โอ้โห คงไม่ใช่เลยนะครับตอนแรกคิดว่าจะเก็บขยะ มันกลายเป็น อุจจาระครับ เก็บไม่ได้ครับ แต่ขยะก็ไม่เลอะมาก นี่ก็อีกชิ้นหนึ่ง เราก็จะเก็บลงไป เหนื่อยมากครับ แต่ไม่เป็นไรสวยข้างบนครับสวยมาก ทิชชู่ชิ้นนั้นผมเห็นตั้งแต่ทางขึ้นเลยนะครับแต่ ตอนแรกผมคิดว่าจะเก็บ แต่คิดว่าเดี๋ยวลงมาค่อยเก็บ เลยไม่ได้สังเกตดูว่ามันเป็นอุจจาระ แต่ตลอดเส้นทางนี้ก็มี ถังขยะไว้ให้นะครับแต่ก็ไม่รู้ทำไม ว่าทำไมไม่เอาขยะทิ้งในถัง มีทุกจุดเลยนะครับขยะ นี่ก็อีกชิ้นหนึ่ง ตัวนี้แดดออกนะครับสวย นี่ก็ทางขึ้น เห็นไหมครับช่วงซ้ายมือนั้นก็ ฝนเริ่มมาแล้ว วันนี้เราจะพักกันที่ ภูชี้ฟ้านี่ครับพอดีได้ติดต่อ กับ ห้องพักไว้แล้ว ก็เดี๋ยวลงไปถามราคาเขาอีกทีหนึ่ง ราคาก็ คง น่าจะแพงอยู่พอสมควรแต่ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็ต้องเข้าใจ นี่ก็อีกที่หนึ่งขยะ ราคาที่พักก็คืนละ ขั้นต่ำ1,000นะครับ อันนี้ช่วงตอนนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าช่วงไฮนี่จะแพง ขนาดไหนครับ ใต้ไม้กอง นะครับถังขยะก็จะมีให้ทุกจุด ตลอดเส้นทางเลย ป้ายก็เริ่มลบแล้ว ลานจอดรถ300 เมตร มีลานกางเต็นท์มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เดินลงไปกันต่อ เดี๋ยวผมว่าน่าจะเจออีกขยะ ตั้งแต่เดินมานี่มีถุงดำเป็นถุงขยะให้ประมาณ เกือบ ผมว่าเกือบ10ใบได้ แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ทิ้งข้างๆทาง นี่ก็เจอหลอดอีกแล้ว กระดาษ หวังว่า คงไม่เจออุจจาระอีกนะครับ นี่แหละที่เขาเรียกว่า <laughs> มาถึงที่ฮะ มาถ่ายไว้ด้วย <laughs> ถ่ายอุจจาระ ข้างทางเลยครับถ่าย อาจจะไม่ไหวหรือว่าปวดจัด นะครับ จุดสังเกตว่าข้างทางนะจะมี หลักไม้แบบนี้ฮะและมีถุงดำครอบไว้ทุกจุดไม่ทราบว่า เขา ไว้ทำไมนะ ฮะจะมีช่องเวิ้งๆอยู่ มีไม้ปัก สองฝั่งเลยนะนี่ฝั่งนี้ก็มีครับ ไม่เข้าใจว่าเขาผูกอะไรหรือเปล่า จากการสอบถามเขาบอกว่าเส้นทางนี้ที่ ก่อนที่จะขึ้นไปถึงยอดนะฮะยอดภูชี้ฟ้านะครับ เขาบอกว่ามันเป็นเส้นทางใหม่ นะครับ สมัยก่อนจะ มีทางแยกจากข้างล่างขึ้นไปอีกทางหนึ่งเป็นทางป่า นะครับ นี่ครับใกล้ถึงแล้วครับ เส้นทางนี้จะ ยังไม่มี จะลำบากกว่านี้หน่อย นี่เราไม่ได้เตรียมพร้อม การเดินขึ้นมา ใส่รองเท้าแตะมาครับ รองเท้าแตะ เนี่ยถึงทางแยกตรงนี้ก็มีถังขยะอีกแล้วอีกใบหนึ่ง นะครับตอนนี้ป้ายก็ลบไปหมดแล้ว นี่ครับตอนแรก อันนี้เป็นทางขึ้นมาครับ แต่ตรงนี้เป็นสามแยก อันนี้จะเป็นเส้นทางเก่า ครับ ที่ให้ขึ้นไป ตัวนี้เป็นเส้นทางใหม่นะครับ ก็ คิดว่าโอเคสวยครับสวย ชอบครับทริปนี้ แต่ไม่ได้เตรียมอะไรมามาก มาแบบไม่ทันตั้งตัวครับ พอดีมาทำงานเจอขยะอีกหนึ่งอันแล้ว อะไรครับเก็บไป นี่ครับ เห็นไหมครับ อะไรนี่คืออะไร นี่ครับถ้วยมาม่า ครับ ทำไมครับ ถังขยะอยู่ตรงนี้ครับไม่ทิ้ง ได้มาอีกใบ คนไทย นี่ลงมาได้สักประมาณ500เมตรเลยนะครับอากาศก็ยังเย็นอยู่ ลมพัดตลอดทั้งปี นะฮะ เมื่อกี้ก็ก่อนขึ้นมาก็ได้สอบถามจาก เด็กชาวเขาที่ขายของอยู่ข้างล่างเขาบอกว่า อากาศจะเย็นตลอดทั้งปี ส่วนหน้าร้อนจะอยู่ที่ประมาณ 25 ถึง 26 องศานะครับ หน้าร้อน ส่วนหน้าหนาวเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ อยู่ที่ประมาณ 16 องศา ถ้าเราก็คิดว่าน่าจะหนาวแต่ที่นี่เขาบอกว่ามันเป็นอากาศปกติไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ นะครับ ไม่ไกลมากครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบ เดินขึ้นเขา ระยะทางแค่ประมาณ700เมตร ครับ ไม่ไกลมาก ครับ ตลอดสองข้างทางได้ยินเสียง จักจั่นร้องตลอด ครับ ตอนนี้เราเดิน เกือบมาถึงลานจอดรถแล้วนะครับ ครับตรงนี้ก็มีไม้ปักอีกแล้วครับไม่ทราบว่าปลูกต้นอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ก็ ใกล้มาถึงลานจอดรถนะครับ ถึงเด็กชาวเขาที่มาขายของแล้วนะฮะ เขาบอกว่าเสื้อที่เขาใส่นี่ ชุด ละ 1,500 ฮะ
ของเปล่าไหมครับกุญแจ20 บาทนะคะ อุดหนุนสักอันไหมครับ ไหมครับ20เองนะครับเอาไหมครับ
ขายพวงกุญแจกันเต็มเลยครับ
เอาสักอันไหมครับ เอาไหมครับ กุญแจ20เองครับ เอาไหมครับ มีมาพุทธพระเจ้าพระองค์ด้วยนะครับ
ของฝากที่เด็กๆเขา เอามาขายนะครับเป็นพวงกุญแจ แล้วก็มี เมล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งเขาบอกว่าอะไร